สวัสดีค่ะ อยู่กับช่อง K-Liz ค่ะอ้าววันนี้พี่ลิซและน้องลีโจจะมาสร้างบ้านกันค่ะ ก็คือเป็นบ้านของทันจิโร่นะคะ มาจากซีรีส์การ์ตูนโด่งดังของญี่ปุ่นเลยนะคะ ดาบพิฆาตอสูร Demon Slayer นะคะ เรื่องนี้พี่ลิซก็จะชอบดูมากๆเหมือนกันค่ะ ในภาษาญี่ปุ่นจะชื่อว่า Kimetsu no Yaiba นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะคะว่าบ้านของทันจิโร่ที่พี่ลิซและน้องลีโจช่วยกันสร้างเนี่ยนะคะ ออกมาจะสวยและใกล้เคียงกับในซีรีส์การ์ตูนเรื่องนี้หรือเปล่า ซึ่งเป็นการ์ตูนที่โด่งดังมากๆเลยนะคะ ก่อนจะไปดูฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่ลิซด้วยนะคะ โอเค เราไปดูกันเลย Let's go!
โอเคค่ะ ตอนนี้บ้านของทันจิโร่ค่ะ กับเนซึโกะเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนดูสิ ว้าว เป็นตอนแรกของเรื่องเลยนะคะ ก็จะเป็นหิมะ นี่ค่ะ ก็รอบๆนะคะ รอบๆบ้านก็จะเป็นต้นไม้ที่พวกเราสร้างขึ้นมาสวยมากๆค่ะ มีหิมะ ว้าว หลังคาบ้านของเขาจะเป็นมุงจากนะ เดี๋ยวพี่จะกระโดดให้ดู นี่ จะเป็นอย่างนี้นะคะ สวยมากๆค่ะ นี่ด้านข้าง โอเค ไป เราไปดูด้านทางขวามือของพี่ลิซก่อนค่ะ ทางนี้นะ นี่ค่ะ เราทำเป็นลายไม้เห็นไหมคะ เหมือนบ้านทันจิโร่ไหมคะทุกคน เห็นไหมคะ มีประตูด้านข้างด้วยนะ เป็นประตูใหญ่ และตรงนี้ก็จะเป็นลายหน้าต่างแบบเป็นบานไม้ของคนญี่ปุ่นเลยล่ะค่ะ ดูสิ สวยมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ ก็จะมีหน้าต่างนะคะ ตรงนี้เป็นหน้าต่าง อ่ะ โอเค และอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ สวยมากๆเลย น้องลีโจเป็นคนติดนะ ตรงเหลี่ยมๆเล็กๆนี่ต้องมาเรียงกัน ใช้เวลาเยอะอยู่นะคะ โอเค นี่สวยมากๆค่ะ บ้านเรา นี่รอบบ้านเราเดินให้ดูแล้วนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันเลยค่ะ นี่ขึ้นมาตรงนี้ก็ชานอย่างที่บอกนะ สองข้างจะเป็นห้องเก็บของค่ะ ก็ดูวิวด้านนอกบ้านได้นะคะ ไหนทางทางด้านนี้เป็นอะไรคะน้องลีโจ อ๋อห้องเก็บของนะคะ
ที่นั่ง
ตรงนี้จะเป็นห้องเก็บของอาจจะเป็น
ผ้าห่ม ที่นั่ง เบาะ
ผ้าห่มที่นอนหรือเบาะนั่งที่แบบว่าเราจะต้องการมาเก็บนะคะ ยังไม่ได้เอาไปปูใช้อย่างเงี้ย ก็จะเก็บห้องนี้เป็นห้องเก็บของค่ะ อ่ะ เรามาอีกด้านหนึ่งของเราด้านนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นครัวของเราค่ะ ก็จะเป็นครัวของบ้านทันจิโร่นะคะ ก็จะมีเตา มีตู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เตาถ่านนะ แล้วก็อาหารน้ำดื่ม โอเค ต่อไปเลยจ้า น้องลีโจ ไปเลย เรามาด้านในบ้านของเรากันค่ะ ไปที่ทางซ้ายมือก่อนเนอะ ซ้ายมือของพี่คิริสนะคะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกค่ะ สวยมากๆเลย ก็จะมีเบาะนั่งนะ นั่งกับพื้นนะคะ เราก็จะดูทีวีไปด้วยนะ นั่งดูทีวีนะคะ ไปอีกฝั่งหนึ่งของบ้านกันค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้พอเราทำอาหารเสร็จในครัวเราก็มาเสิร์ฟตรงนี้ได้เลย จะมีสี่ที่นั่งนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆเลย พี่ลิซกับน้องลีโจก็ทานอาหารด้วยกันได้นี่ เดี๋ยวเราไปที่ห้องน้ำของบ้านเราเลยเนอะ น้องลีโจ ก่อนจะเข้าห้องน้ำเราก็จะเห็นว่ามีต้นไม้นะคะ แล้วก็มีไฟประดับ นี่เราเข้ามาห้องน้ำนะคะ ก็จะมีโถชักโครก แล้วก็มีอ่างอาบน้ำนะคะ แนวสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ นี่ค่ะ สวยมากๆค่ะ แล้วก็มีเคาน์เตอร์นะ ทุกคน ว้าว บ้านทันจิโร่สวยจังเลย ป้าน้องลีโจเราไปห้องสุดท้ายของบ้านเรากันจ้ะ ก็จะเป็นห้องนอนของพวกเรานั่นเอง นี่อยู่ตรงข้ามกับห้องน้ำเลยติดกันนะ จะได้เข้าห้องน้ำได้ง่ายๆเนอะกลางคืนหรืออะไรอย่างเงี้ย นี่เข้ามาห้องนอนของเราก็จะมีที่นั่งกินขนมของพวกเราค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีที่นอนนะ นอนดูทีวีก็ได้ หรือจะนั่งดูทีวีก็ได้นะคะ ด้านข้างก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าเล็กๆนะคะ ไว้ใส่เสื้อผ้าที่เรามีนิดหน่อยนะ แล้วก็จะมีของขนมกินเล็กน้อยกับพี่หมีตุ๊กตานะคะ ว้าว น่ารักมากๆเลยค่ะ บ้านของทันจิโร่ที่เราสร้าง พี่ลิศกับน้องลีโจก็สร้างมาประมาณเจ็ดชั่วโมงค่ะ ใช้เวลานานมากๆ แต่เราตั้งใจทำมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็ตีหนึ่งแล้ว เดี๋ยวเราต้องรีบแล้วล่ะ นี่ค่ะ บ้านของเรา โอเค ก็หวังว่าทุกคนจะชอบบ้านทันจิโร่ของพี่ลิศนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้พี่ลิศด้วยนะคะ แล้วก็ใครมีกำลังมากหน่อยก็กด Super Thanks ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พวกเราสองคนลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าว่าพวกเราจะมาสร้างอะไรให้ทุกคนดูกันนะคะ โอเค เราลาไปก่อนวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ไปกันเลยน้องลีโจ ตูมเข้าบ้าน